สมมุติว่าตรงเนี้ยเป็นลูกหนี้ เจมีไนน์ลองทวง เงินจากลูกหนี้ให้เราดูหน่อย เอาแบบ bad boy
เอา bad bad
เท่ๆเออ
ได้เลย แค่ฮึก็ไม่เท่แล้ว โอ้ยมันจะเท่ เออ เฮ้ย เอาเงินมา
เดี๋ยวทำไมลูกหนี้คืนง่ายจังเลย ทวงก่อนทวงก่อน
<laughs> เอาไปเลยเหรอ เออ มีเงินไหม ไม่มีเหรอ รู้ไหมว่าค้างมากี่งวดแล้ว งอนนะงอนงอนงอน จะคืนไหม ไม่คืนงอนนะ อ่ะคืนเลย <laughs> ไม่ อ๋อ อืมอะไรนะมาทวงบ่อยๆอ้าวถ้าผมทำสัญญาที่มันมีแบบเออเป็นไปเดทกัน เฮ้ยมันง่ายจังอะ <laughs> ยังไม่เอาอะไรทุบหัวเลย
ไม่คือพี่เป็นแค่บอกว่าน้องบอกว่าจะทวงเงินมีไหมมีอ่ะ คือเป็นลูกหนี้ที่น่ารักสุดๆแต่ในขณะที่อีกบ้านนึงก็แบบอ๋อไม่คืนเพราะว่าอยากให้เจ้าหนี้มาทวงบ่อยๆอะคะ
อ่า ก็ดีนะก็ดี
แต่เมื่อกี้ม่านเมื่อกี้ได้ไหมคะเจ้าหนี้น่ากลัวไหมคะ
อ๋ออันนี้มันเขินไงถ้าไปแสดงเนี่ยได้เลย